สวัสดีฮะชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดจำได้ไหมผมเคยบอกเอาไว้ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะมา cover งานของผมอยู่งานหนึ่งนะครับแล้ววันนี้แหละฮะเป็นวันที่ผมจะทำนะแล้วก็ถือว่าจะเป็นเทปที่ เล่าให้ฟังโชว์ให้ดูด้วยว่าไอ้งาน cover เนี่ยมันทำกันยังไงและที่ผมจะ สักเนี่ยมันจะเป็นงาน black work ใครจะเป็นช่างสักลายจะเป็นยังไงทับตรงไหนเดี๋ยววันนี้เต็มเต็มแน่นอนแล้ววันนี้มีกำลังใจเพื่อนนี่รู้จักกันมาไอ้ร้อน นี่มานี่อันนี้เพื่อนคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนที่เฮี้ยที่สุดของผม
ไอ้เหี้ยดีคนดีคนดี
ชื่อพี่โล้นนะเมื่อก่อนนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเที่ยวพลับบาร์
ฮะ ครับผม อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นประชาชื่นไม่ว่าเป็น RCA นี่คนนี้นะฮะก็ฟาดผู้หญิงแขกทั้งร้านเรียบหมดเลย
อ่า เฮ้ยเหี้ย มึงใช่ไหม
เด็กเสิร์ฟก็ไม่เว้น
ใช่ใช่ยอมรับ
วันนี้พี่โรนมาให้กำลังใจพี่โรนนี่ก็ช่วงหลังก็นี่ชิคาโน่นี่นะฮะเพิ่งไปสักเอ้ยมึงสักกับใครนะ
ครับผม อ่า เจี๊ยบ Tattoo
จำได้ไหมเจี๊ยบอะ
พัทยา
เจี๊ยบเจฟไหม
เจฟถ้าชื่อภาษาอังกฤษเขาเจฟอ่าฮะอ่าอ่า
เจ ฟนะฮะเจี๊ยบที่ชิคาโน่ที่เราเคยไปคุยกันในเทปสักไหนดีพัทยา
อือฮึ อืม
สวัสดีไปทางการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
นี่เจ้าของร้านถ้าเกิดว่าข้างหน้าอ่านว่าเจฟแต่ว่าชื่อจริงชื่อว่าเจี๊ยบ
เจี๊ยบอ๋อ
ไอ้มึงโชยไอ้มึงสักอะไรนี่
อือฮึ อันนี้คือของช่างเจี๊ยบหรือเจฟเนี่ยนะครับผม
ครับ
ก็คือเป็นนามสกุลอันนี้ อ่า
เขียนว่า
พุ่มชูศรี
พุ่มชูสี
ออกเสียงถูกๆนะฮะ
ชูอะไรได้อีกฮะนอกจากสีเนี่ย
เออ และนี่อีกอันนะฮะล่าสุด
อ๋อโอเคนี่
อันนี้คือก็ชื่อ prop bar แหละ
พร็อพบาร์
อ่า
ที่เมื่อก่อนที่มึ
ใช่ใช่
งทำจนเจ๊งอ่ะ
ทำจนเอ้ยมันถึงเวลาไปเฉยๆอ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเรามาลุยกันผมบอกเลยผมแม่ง ทำใจมาหลายวันแล้ว งานนี้เดี๋ยวเราแป๊บ และนี่คือ แอน
สวัสดีค่ะ
น้องพีค NT Tattoo สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือพีคเนี่ยจะมา cover โปรเจกต์นี้บนตัวผมแล้วผมก็คิดว่าผมเลือกไว้ไม่ผิดคนแน่นอนใช่เปล่า
<laughs> ใช่ค่ะพี่
ใช่เปล่า เราไหวนะ
ไหวค่ะ
แล้วดีมากที่ปิดปากเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะหัวเราะแล้วน้ำลายจะกระโดนใส่แผลพี่ <laughs> เอามาดูกันว่าผมจะ cover ตรงไหนของร่างกายมีงานชิ้นหนึ่งที่ ผมอยากจะ ไม่ได้อะไรนะสิ่งที่ทับเพราะว่า เมียบอกว่าตอนนี้งานชิ้นใหม่ขอก่อนอยากแบบให้แฟนแบบว่ามีที่โล่งๆน่ารักขาวๆบ้างผมก็เลยต้องดูว่าเอ๊ะนี่ในตัวผมเนี่ยผมจะ cover รอยไหนผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะ cover งานนี้ ที่เราเห็นเนี่ยไอปลามังกรของผมเนี่ยที่ผมสักมานานมากละแล้วก็ถ้าจะ cover ด้วยอะไร ผมก็อยากได้เป็นงาน black work ซึ่งผมก็บอกพีคไปบอกว่าเฮ้ยพีคพี่อยากได้กะโหลก และพอสุดท้ายก็ไปสรุปกันว่าขอเป็นกะโหลกทิเบต นะอ่ะโชว์หน่อยน้องที่น้องดีไซน์มา
อันนี้ก็เลือกไซส์มาจริงๆเหมือนมันเวลาที่จะทำงาน cover ค่ะไซส์มันต้องใหญ่กว่ารูปเดิมอยู่แล้วด้วยแล้วก็เหมือนคือลูกค้าต้องเข้าใจว่างานที่ cover ค่ะมันต้องมืดกว่าเดิมคือมันจะต้องมีส่วนที่มี contrast ที่มันกดเข้มอะค่ะไม่งั้นมันจะไม่สามารถทับรูปเดิมได้
โอเคแล้วก็ทีนี้ถ้าเราแปะเดี๋ยวเราแปะ stencil ดูแล้วกันนะฮะว่าไอชิ้นไอมังกรตัวนี้มันจะอยู่ใน part ไหนแต่ที่สำคัญพีคเคยบอกพี่ว่าเรามือเบา ใช่ป่ะ ในคลิปนะ แล้วก็ในเวลาเดียวกันที่เราบอกเรามือเบาแต่ลูกค้าก็จิกตีน
อ๋อไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะพี่ว่าเมาหนัก
เอา แล้วทำไมวันนั้นบอกมือเบาวะเจ็บไหมตรงนี้
อุ้ยไม่คือส่วนตัวพี่ไม่กล้าสักเลยพี่ไม่กล้าสักเลยพี่แบบว่า <laughs> แบบว่ากับตัวเองนี่ไม่กล้าบอกว่าเอาแขนอะไรอย่างงี้ดีกว่าแบบว่ากลัว
เอาเฮียแล้วดิ หาแล้ว ให้กำลังใจกูเปล่าวะเนี่ยเพก อันนี้วันนี้เราดูว่างานชิ้นนี้ ถ้าเกิดว่า ถ้าพี่แบบ ไหวจนเสร็จกี่ชั่วโมง
อุ้ยเสร็จเลยเหรอคะพี่น่าจะประมาณ5 ชั่วโมงได้ค่ะ
5 ใช่ไหมงั้นแบ่งเป็น 2 แล้วกัน
เพราะว่าค่อนข้าง <laughs> เส้นมันจะค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ถ้าอย่างนั้นเราลองคิดกันว่าขอเป็น2ชั่ว2 session ก่อน
ค่ะ
นะเดี๋ยวมาดูวิธีการแปะ stencil ที่จะลบรอยนี้กันนะฮะ โอ้แล้วไอตอนแรกบอกว่าไม่เจ็บ ลักษณะท่าทางเหมือนมาอาบอบนวดนะฮะ แต่ไม่ใช่นะฮะ <laughs> เสียวกว่าเยอะ <laughs> อ่ะนี่ก็ซัดกันมาประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้เส้นเรียบร้อยหมดเราต้องเลือกว่าเราจะหยุด
ใช่ค่ะหรือว่าจะทำต่อก็ถ้าต่อยก็ประมาณสัก2-3
หรือจะทำต่อ
ชั่วโมงได้ค่ะพี่อันนี้ก็อยู่ที่
ก็อีกก็มาเกือบครึ่งทางประมาณ
<laughs> ใช่ค่ะพี่แต่ก็อยู่ที่พี่ปอว่าจะเอาเสร็จเลยไหมหรือว่าสองรอบ
ลุยไม่ลุย เอาไม่เอา
เอ๊
<laughs> อันไหนลองดูไอ้ reference หน่อยครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็จริงๆแล้วก็ลงคร่าวๆไว้ประมาณนี้คือเหมือนยังไงก็ต้องคัดให้ตรงข้างล่างเนี้ยเข้มเพราะว่าเหมือนตรงเนี้ยเป็นส่วนที่
อืม
cover เยอะที่สุดค่ะแล้วก็
อ่า
กะโหลกด้านเนี้ยยังไงก็ต้องเข้มแล้วก็คิดว่าเหมือนตรงส่วนที่เป็นแบบว่า ตรงเกล็ดปลาจะใส่ให้มันเป็น texture แบบว่าขรุขระของกะโหลกอะค่ะมันจะได้ดูเนียนไปด้วย
อ๋อ อ๋อตรงช่วงนี้เนาะ
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
ก็ปกติเวลาพีคทำงานก็จะมี ต้องทำ reference ก่อนทุกครั้งประมาณนี้
ใช่ค่ะเหมือนทำเงาคร่าวๆแล้วก็ดู reference ว่าเราจะทำประมาณไหน
แต่ถามหน่อยเป็นไงบ้าง feedback ดีไหมตั้งแต่มาออก
ค่ะ โอ้ยลูกค้าเยอะมากค่ะพี่แบบว่างงไปเลย
คลิป
<laughs> จริงแบบว่าคือก็มีคนติดตามเยอะขึ้นแล้วก็มีลูกค้าเยอะขึ้นมากเลยค่ะ
<laughs> อืม ดีดีคืออย่างที่ผมบอกแหละคืออย่างน้องเขามีความสามารถอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอเหตุผลหนึ่งที่เราทำเนี่ยคือคนจะได้เห็นผลงานเขาแล้วก็จะได้รู้ว่าเอ้ยสไตล์จริงๆแล้วมันเป็นยังไงจริงๆผมว่าสไตล์สักมันมีเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วมันแบบว่าค่อนข้างกว้างแบบคือถ้าไม่ได้นับแบบว่าแค่พีคเงี้ยมันก็มีอีกเยอะเลยค่ะที่แบบว่า
เออ ใช่ใช่แล้วแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่าสไตล์เป็นของตัวเองทุกคนอ่ะผมว่าถ้าเกิดว่าถึงขั้นที่แบบรักที่รักงานสักจริงๆอะนะทุกคนก็จะมี signature ของตัวเอง ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะเหมือนจริงๆเหมือนส่วนตัวเงี้ยถ้าจะสักก็ไม่อยากสักตามคนอื่นเหมือนกันค่ะพี่
เออ อ่า อ่าอ่าฉะนั้นก็ นะติดตามผลงานของน้องเขาต่อไป โอเคเดี๋ยวผมจะไปลุยต่อละ
<laughs>
โอเคไปเดี๋ยวลุยกันต่อ
ขอบคุณค่ะพี่
ลุยกันต่อ ไม่เสร็จคราวที่แล้ว <laughs> สามคือทำไปประมาณ3 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงครึ่งหันมาถามพีคอีกนานไหมน้องก็น่าจะมี2 ถึง 3ครับพี่โอเคถ้างั้นพอก่อน <laughs> ไม่ไหว คือแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถามช่างแล้วอ่ะงาน cover จริงๆถ้ามีเวลา ทำอย่างพี่อะถูกต้องแล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเหมือนมันต้องรอเงาอะที่ทับอะลอกก่อนรอบหนึ่งแล้วก็มาดูอะไรอย่างงี้ก็ดีกว่าค่ะพี่
เออ อ่า ใช่ไหมอ่ะเพราะงั้นเนี่ยผมก็คือหยุดไปเดือนกว่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดือนกว่านี่ผมคิดว่างานเนี่ยน่าจะชัดเจนแล้วล่ะว่ามันจะต้องทำเพิ่มตรงไหนบ้างผิวหนังมันน่าจะแบบ
พร้อมทำต่อ
พร้อมแบบสองรอบแล้วอะ <laughs> พร้อมไปพร้อมมาอยู่หลายรอบอ่ะมาดูกันอ่ะมาดูพร้อมๆกันเลย
ก็ลอกมาเส้นมาติดครบเลยนะคะพี่ก็มีตรงที่เป็นแบบว่าพวก
ใช่ไหม
texture อะไรดำๆที่ตรงนี้มันยังลอกเราก็คิดว่าเดี๋ยวมาเติมเข้มได้อีกค่ะพี่
อืม
ใช่เพราะว่าคราวที่แล้วอะพีคไม่ได้ลงช่วงนี้เข้มมาก
ครับก็ถ้าเกิดเรามองจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้ถ้าเกิดสังเกตกันจริงๆนะก็ยังพอเห็นอยู่พอรู้ว่ามัน cover ตรงไหนอะนะแต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า
ใช่ค่ะ
หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย ยังจะพอรู้อยู่หรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่อะเหมือนก็ทำทั้งหมดอะเสร็จก่อนแล้วก็รอลอกแล้วก็บางทีแบบพวกแต่งอย่างเงี้ยมันต้องมาซ้ำเพิ่มเพราะว่าบางทีเหมือนจะไม่กล้าลงเข้มมากอะค่ะพี่
อ๋อนี่ต้องมาทำอีกเหรอ
ไม่เดี๋ยววันเนี้ยพี่เก็บตรงนี้เพิ่มไงพี่เพราะคราวที่แล้วตรงเนี้ยไม่ได้เข้มมาก
อ๋อโอเค สรุปก็คือณตอนนี้ด้วย process ของเราครั้งแรกอ่ะกับวันนี้ถือว่าดีแล้วที่หยุดณตอนนั้นถูกป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือเหมือนจริงๆถ้าสมมติว่าตอนนั้นนะทำเสร็จเลยอะก็ต้องมาเก็บอีกรอบอยู่ดีใช่ค่ะ
ใช่ไหม ผมไม่ใช่ไม่ทนนะ อย่าคิดว่าเอ้ยพี่ปอแม่งป๊อตว่ะไม่ใช่ แต่ก็3 ชั่วโมงครึ่งวันนั้นก็คิดว่าพอแล้วว่ะ แล้วถ้าเกิดต้องต่ออีก 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ไหวว่ะ มาวันนี้ลุยกันวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สักไปแล้วประมาณผมว่าต้องมี 2-3 เดือนนะฮะยังไม่ได้ปล่อยคลิปนี้สักทีอ่ะนี่ดูเลยนี่หายเป็นที่เรียบร้อยสัก2รอบนะครับใช้เวลาเลยทีเดียวผมว่า2รอบก็ต้องมีแบบเกือบ10 ชั่วโมงนะ2รอบนี้แต่ก็ถือว่าชัดเจนนะฮะหายคือถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่บอกเงี้ยคงจะไม่รู้หรอกนะครับขอบคุณช่างพีคนะฮะและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ย NT Tattoo ไม่ได้อยู่ที่ RCA แล้วตอนนี้ไปอยู่ที่แยกเบ่งจ่ายนะครับลองเข้าไป search ใน Facebook เขาดูรวมถึงเข้าไปที่ Google Map แหละและที่สำคัญเนี่ย เสื้อ Tattoo Brother รุ่นใหม่ออกมาแล้วมีทั้งหมด2สีด้วยกันนะฮะ Original สีเหลืองแล้วก็สีนี้ที่พิเศษก็คือเวลาถ่ายและใช้แฟลชเนี่ยมันก็จะลอยออกมานะครับเป็นสีใหม่ล่าสุดถ้าอยากได้แล้วก็ทักกันมานะครับใน Facebook ได้อ่ะช่วงนี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ